สวัสดีครับ คลิปนี้ขอโอกาสนำเสนอเรื่องราวของสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ซึ่งท่านชื่อว่าพระปิณโฑลภารทวาชะ ซึ่งเป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยในสมัยพุทธกาลนะครับ ท่านได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าท่านเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในด้านเป็นผู้บรรลือสีหนาทการบรรลือสีหนาทนี่ก็คือการบรรลืออย่างราชสีห์คือการสำแดงความจริงการประกาศสถานะ การยืนยันหลักฐานบนพื้นฐานแห่งความจริงเช่นพระพุทธเจ้าทรงบรรลือสีหนาทอย่างนี้นะครับ นอกจากนี้ท่านก็ยังมีเรื่องเด่นๆอย่างเช่นนะท่านบวชในเบื้องแรกท่านบวชเพราะลาภสักการะเพราะเห็นแก่กิน นะพอบวชแล้วก็ยังไปแสดงอิทธิฤทธิ์จนพระพุทธเจ้าตำหนิเอาเรื่องราวจะเป็นยังไง เชิญรับฟังเลยครับ ในสมัยพุทธกาล มีพระสงฆ์สาวกสำคัญองค์หนึ่งชื่อว่าพระปิณโฑลภารทวาชเถระ ท่านนี่เกิดในเมืองโกสัมพีแคว้นวังสะ เป็นพราหมณ์ในตระกูลปุโรหิตของพระเจ้าอุเทน ที่มีชื่อว่าภารทวาชมานพ เมื่อเจริญวัยขึ้นท่านได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาไตรเพทจนมีความรู้แตกฉาน สามารถตั้งตนเป็นอาจารย์สอนศิลปวิทยาแก่มานพถึงห้าร้อยคน แต่ท่านเองเนี่ยมีนิสัยตะกละชอบกินไม่เลือกทำให้ลูกศิษย์เริ่มเบื่อหน่าย และก็ทยอยละทิ้งสำนักไป จนในที่สุดท่านก็กลายเป็นคนที่ไม่มีใครต้องการเลย เมื่อท่านหมดสิ้นเนื้อประดาตัวท่านจึงเดินทางไปยังกรุงราชคฤห์ ซึ่งอยู่ในแคว้นมคธ ที่นั่นนั่นเองนะครับท่านก็เห็นว่า พระพุทธเจ้ากับภิกษุสงฆ์เนี่ยได้รับลาภสักการะมากมาย และมีอาหารสมบูรณ์ จึงตัดสินใจบวชในพระศาสนาด้วยความหวังที่จะได้รับอาหารอุดมสมบูรณ์อย่างนั้น แต่ยังคงมีนิสัยไม่รู้จักประมาณในการบริโภคท่านถือบาตรขนาดใหญ่ ถือบาตรขนาดใหญ่นะครับเที่ยวบิณฑบาตรับอาหารเต็มบาตรทุกครั้ง ภิกษุอื่นๆเห็นความตะกละของท่านจึงไปรายงานต่อพระพุทธองค์ พระองค์จึงอนุญาตให้ท่านใช้บาตรที่เล็กลงเพื่อควบคุมการบริโภค หลังจากนั้น พระปิณโฑลภารทวาชะเนี่ย ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับการรู้จักประมาณในการบริโภค จึงเริ่มปฏิบัติอย่างจริงจัง แล้วก็ไม่นานนักท่านก็บรรลุพระอรหันต์มีอภิญญาหรือมีความสามารถที่หกประการ จากนั้นท่านได้ออกบำเพ็ญเพียรบอกธรรมะแก่ผู้มีศรัทธา ท่านยังเปล่งสีหนาทประกาศแก่ชาวเมืองว่า หากใครมีข้อสงสัยในธรรมะ ให้มาถามท่านได้ ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงยกย่องท่านว่าเป็นเอตทัคคะหรือผู้เลิศในการบรรลือสีหนาท มีเหตุการณ์สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่ง ที่นำไปสู่การบัญญัติสิกขาบท ห้ามภิกษุแสดงอิทธิฤทธิ์ เมื่อครั้งนั้นเนี่ยพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดเวรุวันกรุงราชคฤห์ มีเศรษฐีผู้หนึ่งต้องการรู้ว่าพระอรหันต์มีจริงไหม จึงสร้างบาตรจากไม้จันทน์ แล้วก็นำบาตรนี่ไปแขวนบนเสาไม้ไผ่สูงถึงสิบห้าวา พร้อมประกาศว่าผู้ใดสามารถเหาะขึ้นไปเอาบาตรลงมาได้ผู้นั้นคือพระอรหันต์ที่แท้จริง เจ้าลัทธิเดียรถีหลายคนพยายามเข้าร่วมท้าทายแต่ก็ไม่มีใครทำได้ เรื่องถึงพระปิณโฑลภารทวาชะและพระมหาโมคคัลลานะ พอได้ยินชาวเมืองวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่มีพระอรหันต์จริง ท่านมหาโมคคัลลานะจึงเสนอให้พระปิณโฑล ภารทวาชะ แสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อยืนยันว่ามีพระอรหันต์จริงๆพระปิณโฑลภารทวาชะนี่จึงเข้าไปนั่งสมาธิและก็เหาะขึ้นไปยังบาตรไม้จันทน์นั้นนำบาตรลงมา แล้วก็นำไปยังบ้านของเศรษฐีคนนั้น ชาวเมืองต่างชื่นชมแล้วก็ติดตามท่านไปที่วิหารเพื่อขอชมอิทธิฤทธิ์อีกครั้ง ทำให้เกิดเสียงอื้ออึงจนไปถึงพระพุทธองค์ทรงรับรู้เรื่องราวขึ้นมา ทีนี้พระพุทธเจ้าจึงเรียกประชุมสงฆ์และตำและตรัสตำหนิพระปิณโฑลภารทวาชะ ที่แสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อเรียกร้องความสนใจของชาวเมือง เพราะนำอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดว่าอิทธิฤทธิ์เป็นสิ่งที่สำคัญในพระพุทธศาสนา พระองค์จึงบัญญัติสิกขาบทห้ามภิกษุแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ และสั่งให้นำบาตรไม้จันทน์นั้นไปบดเป็นผงใช้ทำยาหยอดตา หลังจากบรรลุพระอรหันต์อรหันต์แล้ว พระปิณโฑลภารทวาชะ ก็ได้สมาทานธุดงควัตรเป็นผู้ถือปฏิบัติในป่า ออกบิณฑบาต และทรงผ้าบังสุกุล ท่านดำรงตนอย่างเรียบง่ายไม่คลุกคลีในหมู่ผู้คน มีความสันโดษและมุ่งมั่นในความเพียร ท่านเป็นผู้มีอินทรีย์สมบูรณ์ทั้งสติสมาธิและก็ปัญญา ยังคงเปล่งสีหนาทประกาศว่าหากผู้ใดมีความสงสัยในมรรคผลก็ให้มาถามท่านได้ ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้พระพุทธเจ้าทรงยกย่องท่านว่าเป็นผู้เลิศในการเผยแผ่ธรรมะ ท่านผู้ชมครับจากเรื่องราวของพระปิณโฑลภารทวาชะเราสามารถนำข้อคิดหลายประการมาปรับใช้ในชีวิตจริงได้ดังนี้ลองพิจารณาดูนะครับ หนึ่ง การรู้จักประมาณในการบริโภคและการใช้ทรัพยากร พระปิณโฑลภารทวาชะเนี่ยมีนิสัยตะกละในช่วงแรก แต่เมื่อได้รับคำสอนจากพระพุทธเจ้าท่านก็เริ่มปรับตัวและก็รู้จักพอเพียงในการบริโภคในชีวิตของเราก็เหมือนกัน การรู้จักประมาณในการบริโภคไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าสิ่งของต่างๆช่วยให้เราควบคุมตนเองไม่ฟุ่มเฟือย และก็สามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุด สองครับความเพียรและการปรับปรุงตนเอง แม้ในช่วงแรกเนี่ยพระปิณโฑลภารทวาชะ จะมีข้อบกพร่องอยู่บ้าง นะครับในเรื่องของพฤติกรรมท่าน แต่ท่านก็สามารถพัฒนาตนเองจนบรรลุพระอรหัตผลและเป็นผู้เลิศด้านการประกาศธรรมะ เรื่องนี้ สอนให้เรามีความเพียรและพยายามในการปรับปรุงตนเองอยู่เสมอ แม้จะมีข้อบกพร่องเราก็สามารถพัฒนาและแก้ไขได้หากตั้งใจจริง สามครับ การยึดมั่นในคุณธรรมมากกว่าอิทธิฤทธิ์หรือสิ่งอัศจรรย์ พระพุทธเจ้าทรงเน้นให้พระปิณโฑลภารทวาชะเนี่ยมุ่งสอนธรรมะ และก็หลีกเลี่ยงการแสดงอิทธิฤทธิ์อีกครั้งนะครับท่านหลีกเลี่ยงการแสดงอิทธิฤทธิ์ เพราะการยึดมั่นในคุณธรรมที่แท้จริง มีคุณค่ามากกว่าการสร้างความตื่นตาตื่นใจให้ผู้อื่น บทเรียนนี้สอนให้เราให้ความสำคัญกับคุณค่าภายในเช่น คุณธรรมและจริยธรรม มากกว่าการแสวงหาการยอมรับจากผู้อื่น ด้วยสิ่งที่ดูพิเศษหรือแปลกประหลาด ข้อสี่ครับการปล่อยวางและการสันโดษ พระปิณโฑลภารทวาชะ ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไม่คลุกคลีในหมู่คน และมุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรม บทเรียนนี้ สอนให้เรารู้จักปล่อยวางความอยาก ในสิ่งที่ไม่จำเป็น และหันมาใส่ใจในความสงบและความสุขภายใน การใช้ชีวิตอย่างสันโดษและพอเพียงนี้ ช่วยให้เราลดความเครียด และมีความสุขจากภายในได้ ห้าครับ การยืนหยัดในความจริงและการเผยแผ่สิ่งที่ดีงาม เมื่อพระปิณโฑลภารทวาชะบรรลุธรรม ท่านได้ประกาศธรรมะอย่างเข้มแข็ง และเชิญชวนให้ผู้ที่สงสัยมาถาม ซึ่งแสดงถึงการยืนหยัดในความจริงและความเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงาม การยืนหยัดในความจริง และการเผยแผ่ความรู้หรือข้อคิดที่ดีมีประโยชน์ เป็นสิ่งที่ควรนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสร้างสังคมที่มีความเข้าใจและมีความรู้ที่ถูกต้อง ข้อสุดท้ายครับข้อหกครับการยอมรับคำตักเตือนและพัฒนาตนเอง พระปิณโฑลภารทวาชะ ยอมรับคำตำหนิและคำตักเตือนจากพระพุทธเจ้า แล้วก็พัฒนาตนเองจนสำเร็จในธรรมะ เรื่องนี้สอนให้เราเปิดใจรับฟังคำติชม และใช้คำแนะนำเหล่านั้น เป็นแนวทางในการพัฒนาตนเอง การยอมรับคำตักเตือน จะช่วยเราแก้ไขข้อบกพร่อง และก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หากมีข้อแนะนำเป็นธรรมทานได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ